คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับคนคอหวยนะครับ คนคอหวยนะครับล่างให้มานะครับหนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หกสาม หกแปด แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เน้นนะครับเน้นหนึ่งแปด หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าหกนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับบนล่างเลยนะครับ แอดจิตนะครับ แอดจิตให้มาสามตัวให้มานะครับ หนึ่งเจ็ดหก สองเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก สองเจ็ดหก สองตัวนะครับศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดจิตนะครับก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสิงหาหกสี่นี้นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับสูตรบนนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับแจ้งข้อมูลเรามานะครับ ให้มานะครับ เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สามตัวนะครับหนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ สองเก้าสาม สองเก้าสี่ สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ เน้นนะครับเน้นหนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสามนะครับหางเดียวเลยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับขอบคุณการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นี้นะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลใหญ่งวดนี้กันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆกราบสวัสดีครับ รวยรวยรวย